มีความโกรธสามีที่ไปมีเมียน้อย ถึงกับจ้างคนไปยิงเขาจะให้ตาย แต่บังเอิญฝันพระมาบอกว่าอย่าทำเลยจะเป็นกรรมต่อไป ดิฉันก็ยังโกรธแค้นสามีอยู่ไม่ทราบว่าทำอย่างไรถึงจะให้หายโกรธเจ้าค่ะ
พระองค์นั้นยังบอกว่าไม่ไม่ถูก
ครับคุณจะทำยังไงพ่อครับ
ควรจะบอกว่าถ้าไปยิงผัวตายจะเป็นไม่ มันบอกไม่ถูก ผัวมีเมียน้อยได้ไม่น่าจะโกรธ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว พอถึงข้อนี้ทีไรรู้สึกสนับสนุนเลย
เออก็มีคนเดียวอ่ะ มีคนเดียวโกรธเหรอ
ก็
ผัวมีมีมากกว่าคนโกรธ อ๋อ
ทำไม่ทันบทนี้ยังไม่ได้เรียนหลักสูตรนี้ อ๋อ
เอางี้ดีกว่า
ครับก็แนะนำเลยครับ
นี่มันไปเที่ยวนอกบ้านเรานอนหลับสบายดีกว่า
อ๋อ
อ๋อ
เอาแบบนี้เลยครับ
ไม่ดีดีกว่า สัพเพสัตตาปดาวตุ เอาถ้าจะให้ดีนะ
ครับครับก็ครับ
หัดยิ้มไว้
อ๋อ
แล้วก็หัดไม่โกรธ
อ๋อ
ไปเที่ยวก็ทำไม่รู้ว่าชี้มาเหมือนดีเรื่อยๆไปช้ามาก็ไม่ไป
ครับครับ
ไอ้วิชานี้ฉันทรมานฉันฉันเคยเป็นหมอเสน่ห์อยู่พัก
อ๋ออ๋อหลวงพ่อเนี่ยเหรอ
ใช่
โอ้โห
ตอนอยู่กรุงเทพโอ้โหคนขึ้นกลัดเลย
ครับครับทำยังไงพ่อครับ
ก็ไอ้ผัวไปเที่ยวบ่อยๆแกก็เดือดร้อนใช่ไหม
เสน่ห์ ครับครับ
บอกว่าไอ้หนูเอาแป้งมากระป๋อง
ครับ
เอาเงินหกบาท
อ๋อ
ดอกไม้สามสีธูปห้าดอกเทียนหนึ่งเล่ม
ครับครับ
เอามาฉันจะเสกให้หนึ่งเดือน
โอ้โห
แต่ก่อนจะเสกก่อนจะรับไปหนึ่งทำเป็นไม่โกรธก่อน
ครับ
จะไปไงมาไม่ตั้งไปเที่ยวก็ทำมาได้คนอื่นก็ทั้งเสียหน้ายิ้มไม่เสมอไม่บ่น แล้วเวลารับแป้งไปแล้วนะ
อ๋อ
ก็ให้ว่าคาถาบทใดบทหนึ่งที่ก็ปลอบผ้าบทอะไรก็ได้
อ๋อ
ขัดหน้าแล้วก็ทาอกหน่อยก็ยิ้มไปเสมอห้ามห้ามโกรธห้ามโกรธจริงๆสามเดือน
อ๋อ
ไม่ถึงเดือนไอ้หมอนั่นไม่ไปไหน
อยู่บ้านเลยเหรอครับ
ใช่ ก็ไปเห็นบ้านเป็นสวรรค์ นั่งเงานั่งงอเห็นบ้านเป็นนรกก็เปิดดูที่
โอ
แต่คนที่จะไม่ได้เสกเสริมก็แกล้งต่อยทิ้ง
้
ไอ้ตังหกบาทนั่นก็คืนไปบอกถ้าถึงสามเดือนแล้วให้สตังค์เนี่ยซื้อของถวายพระไป
ครับครับ
เมื่อได้ผลมันแล้วก็โมโหก็ตีเต็มด้วยแป้งนี้ เริ่มมีผลแทนที่ว่าไอ้ผัวจะโกรธมันกลับมาขอบใจไหมดีจริงๆนะถ้าเป็นเมียผมยิ้มได้เลย
โอ้
ก็มีท่านี้เองไม่มีอะไร
ครับครับครับ
ก็เราเป็นผู้ชายเรารู้เรื่อง
ครับ รู้หัวใจนะ
พระเสน่ห์ผู้ชายทำไม่ยากถามผู้ชาย
ครับครับ โอ้ยงั้นก็ถ้าหากว่าใครมีใครสามีของใครเจ้าชู้มีเมียน้อยเมียมากก็ให้ใช้ตำราหลวงพ่อคือ
ถ้ามีไม่น้อยไม่ต้อง
ไม่ยังไง
แต่ว่าถ้าไปหน้างอเดี๋ยวมันมีมีมากนะตรงนี้
อ๋อ
เออ
ครับครับ
คือชนะในความมีวิเรื่องจริงนะ
ครับครับ
โอ้ฉันเป็นหมอเสน่ห์พัก
เอา
ข่าวไปถึงสมเด็จ
โอ้โห
พุทธาจารย์นะ
ครับครับ
มีคนไปฟ้องว่ามหาวิระเป็นหมอเสน่ห์
โอ้โห
ท่านหัวเราะกากเลย
ครับ
ท่านก็ถามท่านก็เรียกไปท่านท่านก็เรียกไปถาม
ครับ
มันเป็นยังไง บอกว่าผมทำแบบนี้ครับบอกข้าก็รู้แล้ว
โอ
บ้อกเอ๊ะแกทำเรื่อยไปแล้วทำเรื่อยไปใครฟ้องข้ากระดาบเอง
โอ้โห
เราทำให้ผัวเมียเขารักกันมันไม่มาว่ากันแหละ
ครับครับ
แต่ความจริงผมก็ถามไม่มีคาถาพุทธภาษิตอะไรก็ได้ว่าไปหมด
โอ้
ถ้าแค่ไม่ว่าเลยกี่หาไม่เป็นไม่ทำ มันสำคัญที่ว่าแกล้งทำไปไม่โกรธ
ครับครับ
แต่หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสสวรรค์ก็เป็นบ้านเท่านั้นแหละไม่เป็นเรื่องอะไร
โอ้
เมื่อครูตัวอย่างไม่สีกันดิ
ครับแม่ติ
ไม่สีอ่ะ
อ๋อฉบับต้นฉบับนะ
ต้นฉบับ
อ๋อ ปรมาจารย์
มาที่คิดที่คิดแต่ยิ้มเลย เราก็ทำไงต้องงานหลวงไม่ขาดงานได้ไม่เสีย
อ๋อ นี่พูดตามความเป็นจริงเลย
เอาเรื่องมันเป็นอย่างนั้นไม่งั้นเราหากินไม่สะดวก
อ๋อ ใครจะเดินลอยตาม ยิ้มเข้าไว้เสมอ
ก็หมด ก็หมดเรื่องก็อะไรแล้วก็ใช้
อ๋อ
ทำหูทนลมแล้วก็แพ้ไปอีก
อ๋อ
แต่รายการนั้นไม่ไม่พึ่งไม่มี
ครับครับครับ
เราเราก็ยิ้มตลอด
อ๋อ ก็ขอให้หัดยิ้มไว้นะครับ
ไอ้ที่พูดเด็กอยู่ที่นี่มาระยะมานานแล้ว
ตำรา โอ้โห
เดี๋ยวไปดินทาเราเนี่ย
อาปามเนี่ยดินทานี่นี่เล่าเป็นตัวอย่างให้ลูกหลานฟัง